สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Senior Advisor นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเกม Hell Let Loose เนี่ย ซึ่งตัวเกมเองเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย มันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเป็นช่วง Early Access นะครับ แต่ว่าเพิ่งเปิดมาให้เล่นเต็ม ๆ เนี่ย ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง ซึ่งตัวเกมจะเป็นเกมแนวแบบ Multiplayer Tactical First Person Shooting นะครับ โดยจะมี Background เนี่ยเป็นสงครามโลกครั้งที่ สอง ซึ่งแน่นอนครับผู้เล่นเนี่ยจะมีถึงฝั่งละ ห้าสิบ คน ซึ่งทั้งเกมเนี่ยคือ ร้อย คนเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาครับ เกมนี้ก็ลงในเครื่องคอนโซลด้วยไม่ว่าจะเป็น PlayStation ไฟว์ หรือว่าจะเป็น Xbox ซึ่งในแผนพัฒนาครับทีมงานเขาวางไว้ว่าจะมีอีก สอง ชาติเพิ่มเข้ามา ซึ่งจะเป็นญี่ปุ่นและอังกฤษจากปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่อเมริกันโซเวียตแล้วก็เยอรมัน ส่วนตัวเกมเองเนี่ยจริงๆเนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่ช่วง Early Access แล้วแหละ แต่เราไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเนื่องจากเล่นไปก็ตายเล่นไปก็แพ้ ก็เลยเบื่อครับ ผมก็เลยลองเล่นจริง ๆ จังๆดู เฮ้ย ปรากฏว่าแม่งสนุกว่ะ คือไปเล่นอยู่เกมหนึ่งครับผมผมเจอ squad ที่เป็นเอ่อเป็นฝรั่งเขาสื่อสารเขา command เขาสั่งงานเราเขาบอกให้เราไปทำนู่นทำนี่ ผมทำตามเขาเฮ้ยเกมแม่งสนุกโคตร วันเนี้ยผมก็เลยลองมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังดูว่าเกมนี้แต่ละคลาสและวิธีการเล่นของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง เราไปตามชมกันนะครับ ครับถ้าผู้เล่นคนไหนชอบเสพความสมจริงตามประวัติศาสตร์นะครับ เกมนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าผู้เล่นสามารถปรับเปลี่ยนเครื่องแบบหมวก ซึ่งอ้างอิงมาจากสิ่งที่ทหารชาตินั้นๆ ใช้จริงในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ตัวเกมครับจะแบ่งเป็น สาม หมวดหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ทหารราบ สอง ยานเกราะ สาม คือลาดตระเวนครับ แล้วก็จะมี commander อีก หนึ่ง คน ทีนี้แต่ละคลาสเป็นยังไง เราเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คลาสของ Infantry ก่อนนะครับ โดย Infantry เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด เก้า คลาสย่อยครับ ผมขอเริ่มที่คลาสแรกก่อนละกัน คลาสแรกนี่คือ Engineer ครับ คลาสนี้ถือเป็นหัวใจหลักของเกมเลย หน้าที่หลักของ Engineer คือการสร้าง Supply Node ครับ เพื่อเพิ่มทรัพยากรให้กับทีม เพราะว่า ability ของ Commander เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทิ้งระเบิด หรือการสร้างรถถังล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยทรัพยากรทั้งนั้นครับ นอกจากการสร้างแล้วก็ยังต้องทำลายสิ่งกีดขวางที่ทหารช่างอีกฝ่ายวางไว้ ผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งกีดขวางพวกนี้เช่นรั้วลวดหนามกับดักรถถัง หรือกับระเบิดเนี่ยถ้าคุณวางถูกจุดแล้วก็อีกฝ่ายแทบจะเข้ามายึดพื้นที่เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มีหัวร้อนกันบ้างครับ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยครับที่มากับคลาสนี้ก็คือ blowtorch หรือที่เชื่อมนะครับ ก็เอาไว้ซ่อมแซมยานพาหนะต่างๆ หรือแม้กระทั่งรถถังที่เสียหายจากการสู้รบนะครับ เรามาดูกันที่คลาสต่อมากันนะครับ คลาสต่อมาคือ Anti Tank ครับ คุณจะเกิดมาพร้อมกับบาซูก้า เว้นแต่คุณจะเล่นเป็นโซเวียตนะครับ คุณจะได้ พี ที อาร์ เอส สี่สิบเอ็ด แทน โดยบาซูก้าเนี่ยจะมีกระสุนแค่ สอง นัด หลายๆคนคงสงสัยนะครับ เฮ้ย สอง นัดมันพอเหรอวะ ยิงรถถังเลยนะ แต่ผมจะบอกว่าครับเกมนี้ถ้าคุณยิงรถถังจากทางด้านหลังครับ มันพอแน่นอน สอง นัดนี่รถถังระเบิดเลย หรือรถถังเบาบางคันเนี่ยนัดเดียวระเบิดแล้ว ถ้าคุณเล่นถึงคลาสนี้จนถึงเลเวล สามเนี่ย คุณจะปลดล็อก loadout อีกอันหนึ่ง ซึ่งจะประกอบไปด้วย Satchel Charge หรือกระเป๋าระเบิดเนี่ย ไอ้ Satchel Charge เนี่ยเราสามารถตั้งชนวนได้ว่าเราจะให้มันระเบิดที่ สามสิบ หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิครับ เราจะเอามันไปติดกับสิ่งกีดขวาง รถถัง หรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเราทำได้หมดเลย ทีเนี้ยคลาสเนี้ยจะมาพร้อมกับกับระเบิดรถถังอีก สี่ ลูก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เมื่อคุณเล่นถึงเลเวล หก คุณจะปลดล็อกการสร้างปืนต่อสู้รถถังได้นะฮะ ถ้าคุณวางไว้ถูกจุดนะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่ารถถังมีหนาวกัน Hell Let Loose เนี่ยเป็นเกมแนวสงครามโลกครั้งที่ สอง เพราะฉะนั้นอาวุธประจำกายของทหารในสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรมากมายครับ ปืนก็เป็นปืนแบบ bolt action บ้างหรือ semi automatic บ้างครับ ปืนกลก็มีประปราย แต่ว่าปืนกลที่ให้อำนาจการยิงต่อเนื่องเลยก็คงไม่พ้นคลาสนี้ครับ Machine Gunner ซึ่งตามชื่อเลยนะครับ คุณจะมีปืนกลเบาเป็นอาวุธประจำกาย หน้าที่หลักของคุณคือการสนับสนุนการเข้าตีหรือตั้งรับของทีม โดยอาศัยอำนาจการยิงของปืนกลเบาของคุณนะฮะ ยิงกดศัตรูเพื่อไม่ให้โงหัวขึ้นมาได้ ครับอีกคลาสหนึ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจของเกมนี้เลยครับก็คือ Support ครับ ซึ่งคลาสนี้คุณจะมีกล่องกล่องหนึ่งที่เรียกว่า Supply ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักในการสร้างจุดเกิด Supply Node หรือสิ่งกีดขวางและที่กำบังครับ รวมถึงปืนต่อสู้รถถังที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ด้วยครับ เมื่อคุณวางไอ้กล่องนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาชาร์จอีกประมาณ ห้า นาที ถึงจะหย่อนได้อีกกล่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้กับเต็นท์ Manpower นะครับ ซึ่งมันเป็น Supply Node ชนิดหนึ่งที่สร้างโดย Engineer เนี่ยไอ้เวลาชาร์จไอ้กล่องนี้มันจะเหลืออยู่แค่ สอง นาทีครึ่ง ซึ่งคลาสนี้ครับ นอกจากไอ้กล่อง Supply แล้วเนี่ยมันยังมาพร้อมกับกล่องกระสุนปืน ซึ่งเอาไว้ให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยได้เติมกระสุนด้วย และเมื่อคุณเล่นถึงเลเวล สาม นะครับ คุณจะสามารถวางกล่องเติมระเบิดได้ด้วยฮะ ลองคิดภาพดูถ้าคุณทำงานคู่กับ Anti Tank เนี่ย คุณสามารถล่ารถถังได้หลายคันในตาเดียวเลย คลาสต่อมาครับก็คือ Medic ครับหรือหมอนั่นเองฮะคุณจะมีหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมในสนามรบที่ถูกยิงตายนะครับโดยการที่ว่าคุณจะเข้าไปหาเขาไปฉีดยาพันแผลเพื่อนก็จะเด้งขึ้นมาแล้วกลับเข้าสู่สนามรบได้ฮะถ้าคุณไม่อยากให้เพื่อนเดินไกลๆแล้วก็ลองเล่นคลาสนี้ดูก็ได้นะครับก็เป็นการช่วยเหลือทีมไปในตัว และที่สำคัญนะฮะได้แต้มเยอะด้วยครับ ซับสำหรับอีก สาม คลาสผมก็จะพูดรวมไปเลยนะครับ Automatic Rifleman Assault แล้วก็ Rifleman นะครับสามคลาสเนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มันไม่ได้มีความสามารถอะไรพิเศษมากมายเหมือนคลาสที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะฮะ ยกเว้นแต่ปืนหรือจำนวนระเบิดหรือชนิดของระเบิดที่จะแตกต่างกันไปในแต่ละคลาสครับ ผมว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยลองเล่นคลาสพวกนี้ดูก่อนก็ได้ครับ เพื่อทำความคุ้นเคยกับเกมไปกันในหมวดของทหารราบนะครับ ก็คือตำแหน่ง Officer ครับ ซึ่ง Officer เนี่ยจะมีช่องทางสื่อสารเฉพาะที่เป็น voice chat ซึ่งจะได้ยินแค่ระหว่าง Officer ด้วยกันแล้วก็ Commander ซึ่ง Commander จะใช้ช่องทางนั้นนะครับในการสั่งคุณ แล้วคุณก็ต้องไปสั่งลูกน้องอีก ห้า คนในหมู่ เพื่อไปทำภารกิจต่างๆที่ Commander ได้มอบหมายให้ฮะ งานหลักของ Officer เลยก็มี สอง อย่างหลักๆเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือการวางจุดเกิดครับ ซึ่งจุดเกิดในเกมนี้ก็จะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันก็คือ Outpost ซึ่งเกิดได้เฉพาะคนในหมู่ หรือ Garrison นะครับ ซึ่งทุกคนในทีมจะเกิดได้ แต่การจะสร้าง Garrison เนี่ย คุณจะต้องมี Supply ทั้งหมด ห้าสิบ Supply และ หนึ่งร้อย Supply ถ้า Garrison นั้นอยู่ในดินแดนข้าศึกครับ อีกงานหลักอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการรายงานตำแหน่งของศัตรูครับ เมื่อคุณพบรถถังหรือทหารราบในตำแหน่งไหนเนี่ย คุณไป ping ไว้ในแผนที่ครับ ซึ่ง Commander และ Officer ในหมู่อื่นๆ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย มีทหารราบอยู่ตรงนี้นะ จะได้วางแผนเพื่อการเข้าตี หรือ เฮ้ย มีรถถังอยู่ตรงนี้นะ คุณจะได้วางแผนตั้งรับได้ถูก ทีนี้ลองคิดสภาพนะครับ ถ้า Officer เนี่ยไม่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่วางจุดเกิด แล้วคุณต้องเดินข้าม map เนี่ย map ก็ใหญ่มาก คุณต้องเดินตีนแตกเดินไป ห้า นาทีโดนยิงตายเนี่ย ผมว่าลองเดินสักสองรอบก็คงเลิกเล่นแล้วล่ะครับ ครับในส่วนต่อไปครับจะเป็นของ Recon หรือว่าหน่วยลาดตระเวนนะครับ จะมี Spotter และ Sniper ครับ หน่วยลาดตระเวนเนี่ยจะสร้างได้แค่ สอง หมู่ต่อฝ่าย คนกดสร้างหมู่คนแรกจะเป็น Spotter ครับ ซึ่งหน้าที่จะเหมือนกับ Officer ของหมู่ทหารราบ อีกคนมาทีหลังจะเป็น Sniper ครับ หน้าที่หลักของหน่วยนี้ไม่ใช่การไปไล่ยิงหัวฝ่ายตรงข้ามด้วยปืนซุ่มยิงครับ แต่จะเป็นการไปหลังแนวข้าศึกครับ ก่อกวนทำลายสิ่งก่อสร้างต่างๆ เช่น Supply Node หรือจุดเกิดต่างๆฮะ เพื่อให้อีกฝ่ายจะต้องเดินไกลขึ้น มาถึงโหมดสุดท้ายในเกม Hell Let Loose กันแล้วนะครับ ก็คือ Armor หรือโหมดยานเกราะนั่นเองครับ เฉพาะทหารที่สังกัดหมวดนี้เท่านั้นที่สามารถขับรถถังได้ รถถังในเกมก็มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นรถถังเบา รถถังกลาง หรือรถถังหนัก เช่น Stuart Panzer สอง Panther Sherman ที สามสิบสี่ หรือแม้กระทั่งรถถังหนักอย่าง Tiger และยังมีพวกยานเกราะลาดตระเวนอีก เช่น Greyhound หรือ Puma รถถังในเกมนี้ขับยากมากนะครับ คุณลืมปุ่ม เอ เอส ดับเบิลยู ดี ไปได้เลย เพราะว่าเราจะใช้แค่ A W แล้วก็ D ครับ การที่ขึ้นรถถังเนี่ยไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วคุณจะขับสามารถขับไปได้เลย คุณจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้ว คุณก็ต้องคอยเปลี่ยนเกียร์ตาม step ความเร็วของรถอีก รถถังหนึ่งคันนะครับ จะต้องใช้คนบังคับทั้งหมด สาม คน โดยจะมีตำแหน่งเป็นพลขับ พลปืน แล้วก็ตัวผบรถถัง ในส่วนของการยิงทำลายรถถังอีกฝ่ายนะครับ การยิงที่เกราะหน้าอย่างเดียวคุณอาจจะต้องใช้กระสุนทั้งหมด สี่ หรือ ห้า นัดในการทำลายรถถังหนึ่งคัน แต่ถ้าคุณยิงที่ด้านหลังคุณอาจจะใช้แค่ สองถึงสาม นัด ส่วนคลาสของ Tank Commander เองครับ ก็จะแตกต่างจากหัวหน้าหน่วยอื่นๆ แค่คุณสร้างจุดเกิดไม่ได้ แต่คุณยังสามารถสนทนากับ Commander และหัวหน้าหน่วยทหารราบหรือ Spotter ผ่านทาง Voice Chat เฉพาะทางได้ มาถึงตำแหน่งสุดท้ายในเกมแล้วนะครับ เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ Commander ผมบอกเลยนะครับว่า Commander เนี่ย ถ้าคุณเล่นไม่เป็นหรือไม่เป็นงานเนี่ย เกมคุณแพ้ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความสามารถของ Commander นะฮะ คุณจะมองแต่แผนที่เป็นหลัก คุณจะไม่ค่อยได้ออกไปบู๊ไปยิงไปฆ่าอะไรกันเท่าไหร่ Commander จะสามารถเรียกของสนับสนุนได้ครับ เช่นเครื่องบินทิ้งระเบิด หรือการใช้เครื่องบินลาดตระเวนเพื่อเปิดตำแหน่งศัตรูในแผนที่ รวมถึงการทิ้ง supply ทางอากาศเพื่อสร้างความได้เปรียบในการสร้างจุดเกิดหรือสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงการ spawn รถถังหรือยานพาหนะต่างๆ ที่พังในสนามรบ จากที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า ability ต่างๆ พวกนี้ต้องอาศัยทรัพยากรจาก supply node เป็นตัวหลัก ซึ่งถ้าทหารช่างไม่ช่วยสร้าง supply node นะผมบอกได้เลยว่า Commander ทำงานยากมากเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำคลาสต่างๆ ผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะมีความเข้าใจในตัวเกมมากขึ้น ถ้าใครมีอะไรสงสัยกับเกมนี้หรือมีคำถาม ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาช่วยตอบ ผมฝากช่วยกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดการติดตามของ Channel ผม ทั้งนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับ Senior Advisor ขอบคุณครับ